คลิปนี้ผมศักดิ์ทรงพลหรือศักดิ์จัมโบ้จะมาเล่าเรื่องผีแม่หม้ายเชื่อกันว่า ผีแม่หม้ายนั้นมีจริงไม่จริงหรือจริงประการใดผมกำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เมืองแม่หม้ายเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่ง ที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นเขาเล่าว่าอยู่ในโลกเดียวกันกับมนุษย์แต่หากอยู่คนละภพ ผีแม่หม้าย เขาก็อยู่อีกภพหนึ่งมนุษย์เรียกว่าเมืองผีแม่หม้าย ผู้ชายที่เมืองมนุษย์ ได้ยินชื่อนี้จะผวาเกือบทุกคน บ้านนี้เมืองนี้มีแต่แม่หม้ายมีแต่ผีแม่หม้าย ก็มีกฎประจำบ้านประจำ เมืองแม่หม้ายว่า ห้ามใคร ที่อยู่ที่นี่มีผัวเป็นอันขาด นะครับกฎนี้ก็เนื่องมาจากเจ้าเมืองเป็นผู้หญิง ที่เคยผิดหวังจากผู้ชายอย่างแสนสาหัส เกิดการเข็ดหลาบ ได้สาบานว่าจะไม่ยอมอยู่กินคบผู้ชาย ชั่วกับชั่วกัน ก็เลยกลายเป็นผู้ปกครองเมืองนี้ เปิดรับ ผีแม่หม้าย หรือผู้หญิง ม่ายเข้ามาอยู่ร่วมกัน เป็นเมือง ก็ ข้อดีก็คือ ถ้า แม่หม้ายผู้ใดหรือผีแม่หม้ายตนใด เข้ามาอยู่ที่เมืองแม่หม้ายเมืองนี้ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยาก อยากได้อะไรได้ นี่คือข้อดี ก็ข้อที่ห้ามก็คือไม่ให้มีผัว ถ้าผู้ใดมีผัวก็ผิดกฎ ตนใดรู้ว่า อยู่ไม่ได้ อยากมีผัวก็ รีบออกไป กฎระเบียบนี้นับว่าหย่อนยานไปหน่อย ทำให้ผีแม่หม้ายมีความ คิด มีทางออก ก็ไม่กลัวเท่าไหร่นักก็แค่ ออกจากเมืองไปเท่านั้น อยากมีผัวก็ยอมออกจากเมืองนี้ มาหาผัวที่เมืองมนุษย์ นี่แหละครับ ที่มาหาผัวที่เมืองมนุษย์นี่แหละ ผีแม่หม้ายก็มาหาผัวที่เมืองมนุษย์นี่มากมายผู้ชายที่เมืองมนุษย์ ไปแบบตัวเป็นๆก็เป็นไปไม่ได้ จะต้องทำให้เสียชีวิตก่อน ค่อยเอาวิญญาณไปทำให้ผู้ชายภาคอีสานกลัวผีแม่หม้ายกันอย่างมากจะต้องทำหุ่นผู้ชายและสร้างปลัดขิกนี่ก็ทำเคล็ดให้ใหญ่ไว้ปลัดขิกให้ใหญ่ไว้ ไว้ให้ผีแม่หม้ายมาพบเห็นก็จับเอาหุ่นนี้แทน ไม่ต้องเอาคนไป แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีผู้ชายบางคนโชคร้าย เข้ามาเอาตอนกลางคืน ผีแม่หม้ายมาเอาตอนกลางคืนในขณะนอนหลับ ชาวบ้านเรียกกันว่านอนไหลตาย ในช่วงนั้น จำได้ว่าใช่แค่คนสองคนที่ตาย ก็หลายคนมาก จนแตกตื่นกันทั้งเมือง หลายหมู่บ้านทางภาคอีสาน เรื่องผีแม่หม้ายนี่เป็นเรื่องความเชื่อบางคนเขาบอกว่า ไม่จริง แต่หลายๆคนก็บอกว่าจริงนะครับ มีในโลกนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านผู้ฟังก็อย่าลืม วิจารณญาณในการรับชม จบแค่นี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ ช่องโดนใจด้วยครับ